สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเดินไม่ดีนะครับ <laughs> เดินไม่ดี ต้องไม่เหมือนเดิมครับ แต่ก่อนดาวโจนส์เดินดีมากครับ เดินดีจริงๆ แล้วหลังจากนั้นมาเดินไม่ดี อาทิตย์นี้เพิ่งเจาะไปครั้งเดียวนะครับ เพิ่งเจาะไปครั้งเดียวเมื่อรอบแรกนะครับ เมื่อวันที่2อ๋อใช่เมื่อวันที่2ครับ9559ครับวันแรกแป๊บนึง8อ๋อวันแรก8มา อาทิตย์นี้มา2ครั้งครับ เด่นมา2ครั้ง มันก็ถ้าขารูด 50% ครับ ก็ยังลุ้นต่อเป็นวันที่5แล้วกันนะครับ โอเคครับก่อนอื่นมี FC พันแท้ครับ FC พันแท้ เดี๋ยวผมให้ดูFC พันแท้มา อันนี้คือหังเสงบ่ายครับ หังเสงบ่ายที่เด้งบนล่างตัวเน้นนะ เขาบอกว่าฟุกเฉยๆ <laughs> แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ ผมจะค้างไอ้ผมจะห้อยไว้อย่างนี้แหละ ผมจะแขวนไว้อย่างนี้แหละ ให้ผู้ชมลองอ่านดู คนเดิมครับ แต่เปลี่ยนชื่อใหม่ ผมก็ยังโอ้แสดงว่าคนนี้นี่สุดยอดจริง <laughs> ลองอ่านดูแล้วกันนะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะ เนาะไม่รู้ผมไม่พูดแล้วกัน อ่านเองแล้วกันนะครับ ไม่พูดต่อความต่อความยาวสามความยืดให้อ่านดูนะครับ หังเสงบ่ายผมเน้นตัวเน้นๆ9886นะ แต่ฟุกครับมันฟุก <laughs> โอเคครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ ช่างหัวเขาไปกัน 23 เดือน 7 ปี 64 ฟังผมเสร็จนะครับ ฟังผมเสร็จจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านนะครับ หลังๆมาวิเคราะห์นี่ชักยังไงก็ไม่รู้เนี่ย แต่ก็ชอบครับชอบ เปิด511ครับ511บวก76ครับ อันเนี้ยมองให้หนึ่งอย่างคือแรกคือโอกาสที่จะปิดอ่ะคือเบิ้ลกับเลขพี่น้องเป็นไปได้นะครับสำหรับคนชอบเล่นตามตารางอ่ะไปจับตามตารางดูเบิ้ลพี่น้องมีไม่เยอะครับเบิ้ลบนแล้วก็เบิ้ลแล้วก็พี่น้องอ่ะตามตารางมีไม่เยอะครับลองมาจับดูนะครับตารางเมื่อวาน3553แต่กรณีเดี๋ยวผมให้ดูครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ เนี่ยมันอยู่แค่100กว่าจุดเนี่ย ตอนนี้เพิ่งช่วงหัวค่ำนะครับกว่าจะปิดตี 3ไม่รู้ว่าจะบวกหรือลบนะครับไม่รู้ว่าจะบวกหรือลบ ผมยึดหลักจากที่เคยบอกไปว่าใครเคยติดตามชักลิ้นชักพันกันนะใครติดตามผมจะบอกว่าทุกวันศุกร์ส่วนมากมันจะวนตัวเปิดและเอามาวินครับส่วนมากมันนะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะแต่ส่วนมากนะครับส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นและ1สังเกตดูครับผมจับ1ทีไรหายไป1รอบหรือไม่ก็ไป100เมื่อวานจับ1หายครับวันนี้ตาม1ต่อครับ <laughs> ตาม1ต่อครับถ้ามา1กรณีบวกก็จะเป็นท้าย1ท้าย6เหมือนเดิมนะครับอาจจะสลับ1ลงล่าง6อยู่บนนะครับประมาณนี้ผมเน้นไปที่1ครับ เนาะถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ ถ้าใครชอบฟังโม้เชิญครับต่อไปครับ <laughs> 2 1 6 1 7 1 8 1แล้วก็2772ครับ เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับถ้าเบิ้ลจะเป็นตัวมันเองตัวมันเองก็อาจจะเป็น1บวก1ได้2พี่น้องของ จะเบิ้ล2 2นะแต่ผมจะให้เบิ้ล1เพราะ1 6ตัวเดียวกันครับติดเบิ้ลมันเปิดเบิ้ล1 1อาจจะตาม6 6นะติดไป6 6ตัวละบาท6 6เท่ากับ99นะ <laughs> ระวังให้ดี6 6เท่ากับ99ร้อยมัด6ครับเพราะตัวรองมันคือ6นะครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ครับ พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับเนาะถ้าผมรู้เหมือนกันครับถ้าผมรู้เลขออนไลน์ผมเล่นเองไปแล้วครับไม่ได้ใช้เรื่องพนันง่วงครับเมื่อกี้มัวดูหนัง The Kingdom ภาคพิเศษเนี่ย ที่ ใครเคยดู The Kingdom มันจะรู้นะครับที่เป็นซอมบี้ครับซอมบี้นะอันนี้เป็นภาคต่อเป็นภาคก่อน จะเกิดซอมบี้ยังไงนะ <laughs> เพิ่งดูเสร็จครับ โอเคครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ประมาณนี้ครับพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านครับก็เหมือนกัน ทุกวันนี้ผมไม่ได้เล่นครับผมไม่เคยจิ้มนะครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ได้จิ้มผมไม่ได้เล่นผมวางอย่างเดียวครับ รายได้หลักผมต้องการจาก YouTube เฉยๆครับผมไม่ต้องการเอาเงินไปเสี่ยงไม่ได้หมายความว่าไม่มั่นใจตัวเลข ไม่ได้หมายความว่าไม่มั่นใจเลขตัวเองแต่ผมเลิกเล่นมานานแล้วผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับผมไม่ได้เล่นหวยหุ้นเลย นะครับไม่สบายใจได้ไม่ต้องห่วงไม่รู้สึกกดดันในทางนั้นเพียงแต่คนที่ตามเนี่ยต้องพิจารณาก่อนตามนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ